สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้เรามีโตโยต้าหัวจรวดครับนะเป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับมาชี้เป้ากันครับรายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นตัว สองพันห้าร้อย นะครับนะแล้วก็ เป็นดีเซลครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาครับนะช่วงล่างเงียบครับนะเกียร์ปกติเฟืองท้ายไม่หอนครับนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผู้ขายลงไว้นะ อ่าแอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับภาษีนี่ปีหกหกครับ สีสวยรอบคันครับภายในนี่ เบาะสามแถว คู่หน้าหมุนได้ด้วยนะครับนะ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับนะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทรถอยู่แถวลำลูกกาครับคลองเก้าปทุมธานี สนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับนะสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยครับ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ สนใจมุมไหนจุดไหนก็สามารถขอคลิป เพิ่มเติมได้จากเจ้าของรถเลยนะ ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดจากผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ